หัตถมินบทที่11รักแค้นคละระคน ท้องฟ้ารุ่งสางสว่างฝนซาขาดเม็ดแล้วลมยามเช้าแฝงความหนาวเหน็บเล็กน้อยโชยพัดต้นไม้โอนเอ็นพัดพลิ้วหญ้าคาท่วมรกร้างเอ็นลู่ ยามนั้นเงาร่างอ่อนแอนแน่งน้อยสายหนึ่งพลิ้วปาดมาถึงเขตสุสานตระกูลชุย ซึ่งปรากฏหลุมฝังศพและเกะกะป้ายหินตั้งตระหง่านเรียงราย ผู้มาเป็นดารณีชุดขามเปี่ยมเสน่ห์วัยสาวนางหนึ่ง นางกลับเป็นเศษสตรีสำนักเทียนสัวฉายาอสุรีกระบี่เย็นกิมเง็กยุ อสุรีกระบี่เย็นกวาดตาคู่งามสำรวจมองรอบข้างครุ่นคิดในใจ นี่คงเป็นสุสานตระกูลชุยอย่างนั้นหมู่บ้านตระกูลชุยคงอยู่ที่เบื้องหน้าเพียงไม่ทราบเขายังอยู่ในหมู่บ้านหรือไม่ ความคิดมิทันสิ้นสุดสายตาพลันจ้องจับไปยังจุดจุดหนึ่งอย่างตื่นเต้นสงสัย ท่ามกลางหลุมฝังศพและเกะกะปรากฏชายเสื้อมุมหนึ่ง วาบเข้าสู่คลองจักษุท้องฟ้าเพิ่งรุ่งสางฝนเพิ่งสางสาในสุสานรกร้างกับมีคนทอดกายอยู่ อสุรีกระบี่เย็นบังเกิดความสงสัยใคร่อยากรู้ขึ้นสะกิดเท้ากรีดล่าเป็นรูปครึ่งวงกลม ผิวระลิ่วลงบนหลุมฝังศพที่ปรากฏชายเสื้อโผล่พ้นออกมา สายตายามกวาดมองถึงกับอุทานดังอาอย่างตื่นตระหนก ข้างสุสานหลุมฝังศพท่ามกลางหญ้าคาท่วมรกร้างนอนทอดกายด้วยบุรุษหนุ่มหน้าซีดเผือด อาภรณ์ละหลวมตลอดทั้งร่างแปดเปื้อนด้วยคราบโลหิตผู้หนึ่ง บุรุษผู้นี้กลับเป็นเซี่ยงกูหุนเทียวเมื่อ6 วันซึ่งเมื่อ6 วันก่อนทำร้ายเงาพูดประกายโลหิตพิฆาตค่ายยอดฝีมือ10 กว่าคนในเมืองลกเอี้ยง ยามนี้เซี่ยงกูหุนเทียวนอนแน่นิ่งไม่เคลื่อนไหวหรือเสียชีวิตไปแล้ว อสุรีกระบี่เย็นความจริงติดตามมาอย่างหมู่บ้านตระกูลชุยเพื่อพบผ่านเซี่ยงกูหุนทิว แต่แล้วถูกสายฝนเมื่อคืนขัดขวางไว้คิดไม่ถึงกลับพบผ่านเซี่ยงกูหุนทิวในที่นี้ อสุรีกระบี่เย็นจับจ้องมองบาดแผลลึกล้ำที่ทรวงอกเซี่ยงกูหุนทิวคำนึงคืน เขารับบาดเจ็บแผลจากการปานี้ทั้งยังเสียโลหิตมากมายคงไม่มีทางรอดชีวิตได้ เรายังคงกลบฝังเขาเถอะ ดังนั้นและลิ้วลงจากหลุมฝังศพยื่นมือแตะสัมผัสเซี่ยงกูหุนทิวกลับพบว่าร่างของ ฝ่ายตรงข้ามยังมีความอบอุ่นหลงเหลืออยู่ อสุรีกระบี่เย็นรีบตรวจตราดูพบว่าเซี่ยงกูหุนทิวลมหายใจแผ่วร้าวหัวใจเต้นเชื่องช้า มีหนำซ้ำจุดเอเทงอกอู้อันเป็นสายเลือดสำคัญบริเวณทรวงอกข้างซ้ายกลับปิดสกัดเอง เพราะเหตุนี้เซี่ยงกูหุนทิวแม้หลั่งโลหิตมากมายจนสิ้นสติสมบัติแต่ยังไม่เสียชีวิต นี่เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนสร้างความพิศวงแก่นางจนตะลึงลากับที่ นางไหนเลยทราบว่าเซี่ยงกูทิวได้รับประสบการณ์ปาฏิหาริย์ซ้ำซ้อนดื่มเชื้อโลหิตของทารกสุริยันจันทรา ผ่านการชะล้างแผดเผาจากอุทกสุดเยี่ยมและอัคคีสุริยันมา มีหนำซ้ำกระดูกขังหัวใจอันเป็นอุปสรรคสำคัญของการฝึกปรือฝีมือยังถูกขับออกจากร่าง กำลังภายในโคจรปลอดโปร่งตั้งแต่ขม่อมจรดปลายเท้าไม่ชะงักขาดห่วงแม้แต่กลางคัน ยามเมื่อเลือดลมเซี่ยงกูหุ้นทิ้วเสื่อมสลายชัชวาลแห่งชีวิตใกล้ดับวูบในร่างกายจึงบังเกิดปฏิกิริยาเอง กำลังภายในแผ่พุ่งขึ้นจากจุดศูนย์ปิดสกัดจุดจึงเทงอกอู้ไว้ไม่ให้โลหิตไหลหลั่งจากกลังอีกอสุรีกระบี่เย็นงงงานวูบจึงขบคิดขึ้น เซียงโกหุ้นทิ้วเมื่อยังไม่เสียชีวิตเราสมควรช่วยเหลือเขาหรือไม่ หวนนึกถึงความอัปยศที่ถูกอีกฝ่ายสลัดตัดรอนบังเกิดความ ขุ่นแค้นคลั่งใจขึ้นคิดสลัดจากไปโดยไม่แยแส อสุรีกระบี่เย็นกวาดตาผ่านหน้าเซียงโกหุ้นทิ้วแวบหนึ่งจิตใจกลับหวั่นไหวขึ้นอย่างไม่อาจข่มกั้น ใบหน้าเซียงโกหุ้นทิ้วตอนนี้แม้ซีดขาวแต่ยังคงหล่อเหลาราวสลักจากหยกเนื้อดี โน้มน้าวจิตใจนางจนต้องพุ่งพล่านปั่นป่วนขึ้นมา อสุรีกระบี่เย็นถอนใจเบาๆรำพึงในใจ นี่นับเป็นบาปกรรมที่ผูกพันตั้งแต่ชาติปางก่อนกลับดลบันดาลให้เราพบผ่านในเวลาและสถานการณ์เช่นนี้ ดังนั้นตัดสินใจเด็ดเดี่ยวย่อกายลงล้วงขวดบรรจุยาเม็ด จี้อิมอี้อันเป็นยารักษาบาดเจ็บประจำสำนักเทียนสัวเปิดจุกเทยาเม็ดสีแดงออกมา3 เม็ด นางง้างปากเสี่ยงกูหุ้นทิ้วขึ้นหย่อนยาเม็ดจี้กิมอี้ ทั้ง3 เม็ดลงไปในปากอีกฝ่ายจากนั้นกรีดนิ้วเรียวงามสยายปกเสื้อเสี่ยงกูหุ้นทิ้ว คิด ยัดเยียดยาเม็ดลงบนปากแผลช่วยให้บาดแผลสมานตัว สายตายามกวาดมองคิ้วเรียวงามต้องขมวดมูลเข้าหากันเห็นปากแผลทรวงอกด้านซ้ายปรากฏเลือดเนื้อเวอะหวะ บาดแผลลึกยิ่ง ดังนั้นอสุรีกระบี่เย็นต้องเจาะปากขวดกับปากแผลเทยาเม็ด จี้กิมอี้ลงไปกว่าครึ่งค่อยฉีกชายเสื้อเสี่ยงกูหุ้นทิ้วพันบาดแผลให้กับอีกฝ่ายยาเม็ดจี้กิมอี้มีประสิทธิภาพในการสมานแผลรักษาการ บาดเจ็บบอบช้ำ ชั่วน้ำเดือดให้หลังหน้าซีดเผือกของเสี่ยงกูหุ้นทิ้วก็ปรากฏสีแดงและเลือดขึ้น อสุรีกระบี่เย็นพลิกมือผุดผ่องตบใส่ล่างเสี่ยงกูหุ้นทิ้วเป็นการคลายจุดให้ เสี่ยงกูหุ้นทิ้วคลางหนักๆค่อยๆฟื้นคืนสติมาเห็นเงาร่างอ่อนแอนเลือนลางสายหนึ่งปรากฏแก่สายตา เสี่ยงกัวหุ้นทิ้วพอเห็นเช่นนั้นเข้าใจว่าตนเองตกอยู่ในห้วงความฝันร้องพงว่า เปียโกเนียอสุรีกระบี่เย็นกินเง็กยูใจสะท้านหวั่นไหวจากนั้นมาเกิดเพลิงริษยาลุกฮือโหม เปียโกเนียที่ว่าคงมีความสัมพันธ์กับเขาอย่างสนิทสนมดังนั้นเสี่ยงกูหุ้นที่พอฟื้นสติ คืนมาจึงเรียกนามของนางอสุรีกระบี่เย็นเชิดปากแดงและเรียกกล่าวว่า เปียโกนี้เป็นใครเหรอ เซี่ยโกหุนทิวผ่านสถานจากผวังค์คืนกลับสู่สภาพความจริงพันยันกายลุกขึ้นนาง กลับกระทบกระทั่งถูกบาดแผลเมื่อเกิดความเจ็บแผลปราบจับจิตหน้าผากปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึม เซี่ยโกหุนทิวขบกรามกล้ำกลืนไว้ค่อยๆเงยหน้าขึ้นพอเห็นอสุรีกระบี่เย็นจึงกล่าว ที่แท้เป็นกิมโกเนียกระแสเสียงกระแผ่วล้า กล่าวอย่างลำบากยากเย็นยิ่ง อสุรีกระบี่เย็นคาดคั้นถามว่า ข้าพเจ้าถามท่านว่าเปียโกนี้เป็นใคร ซุ้มเสียงกลับแฝงความหึงหวงอยู่เซี่ยงกูหุนที่ผู้ฝังต้องประวัตินึกถึงชุยเปียในห้องหอ สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวใจคืนสำหรับชุยเปียเซี่ยงกูหุนทิวปราศจากความขุ่นแค้นอาฆาตแม้แต่น้อย เนื่องเพราะตนเองเป็นผู้ทำลายความบริสุทธิ์ของนางสมควรจ่ายค่าตอบแทน อสุรีกระบี่เย็นเห็นอีกฝ่ายนิ่งเงียบงานไม่ตอบคำต้องสืบเท้ามาก้าวใหญ่กล่าวว่า ท่านไฉนไม่ตอบว่าจ้าเสียงกูหุนทิวช้อนตาขึ้นสารศพกับนางพันถามว่า โกนี้เป็นผู้ยื่นมือช่วยเหลือข้าพเจ้ากระมัง มิผิดเป็นไรหรือ พระคุณช่วยชีวิตขอน้อมจารึกไว้ภายหน้าข้าพเจ้าต้องหาทางชำระทดแทน กระแสเสียงเฉื่อยชาไม่นานถอนปราศจากความรู้สึกใดๆเจือปน อสุรีกระบี่เย็นหน้าแปรเปลี่ยนไปนางเหนือเลยทราบว่าเซี่ยงกูหุนที่มาเกิดอคติต่อสำนักเทียนซูอยู่ก่อน ดังนั้นไม่ยอมรับไมตรีของนางรสชาติที่อสุรีกระบี่เย็นได้รับในตอนนี้ไม่ นับว่าไม่เคยประสบมาก่อนพันตวัดว่า เซี่ยงกูหุนเทวท่านออกจะไร้ไมตรีไปแล้วข้าพเจ้าเมื่อสามารถใช้ยา เม็ดจี้อิมกี้ช่วยเหลือท่านหรือไม่อาจใช้กระบี่จันทาปิดชีวิตท่าน จบความพลิกข้อมือชักกระบี่จันทาจากหลังกลางหลังลงมาเซี่ยงกูหุนทิวชำเลืองแลกระบี่ในมือนางแวบหนึ่งแทนที่ตอบกรรมกลับ พิมตาลงเซี่ยงกูหุนทิวพบว่าตัวเองเสียโลหิตมากไป นางนั้นเกรงหลบบ่าขึ้นจากจุดตั้งฉาง ค่อยๆโคจรรอบกายตลบหนึ่งยาเม็ดจี้กิมอี้ที่ปากแผลถูกหลอมละลายกว่าครึ่งฤทธิ์ยาเริ่มแผ่ซ่านอาการเจ็บปวดทุเลาลงไม่น้อย ในสายตาอสุรีกระบี่เย็นกลับเข้าใจว่าเซี่ยงกูหุนทิวไม่เห็นนางอยู่ในสายตา อสุรีกระบี่เย็นกัดฟันกอดล้างกระบี่จันทราขึ้นเสือกแทงมายังปากแผลที่ศอกข้างซ้ายของเซี่ยงกูหุนทิว สีหน้าเซี่ยงกูหุนทิวปรากฏแววตื่นตระหนกขึ้นเบี่ยงร่างเกือกกิ้งมาทางด้านข้างสี่เชี้ย อสุรีกระบี่เย็นพอทิ่มแทงกระบี่พลาดผิดพันปากข้อมือพลิกแผงกระบวนท่าจู่โจมตามติดมาสามกระบี่ เซี่ยงกูหุนทิวรวบรวมเรี่ยวแรงดีดกายขึ้นพุ่งผ่านหลุมฝังศพสองหลังเป็นการหลบเลี่ยง พอร่างเคลื่อนไหวผ้าพันแผลที่ปากก็ปรากฏโลหิตไหลซึมออกมา หอบหายใจกล่าวว่า กิมโกเนี้ยหากท่านคุกคามข้าพเจ้าอย่าได้โทษว่าข้าพเจ้าไร้ไมตรี อสุรีกระบี่เย็นพบฟางที่มาเกิดเพลิงโทสะลุกคือโหมสะบัดกระบี่แหวกฝ่าอากาศดังหวีดหวิวระคายโสต ใช้ออกด้วยไม่ตายในท่วง อินทรีท่าพยักนาม ซิ่งเก่าเล้งกิ่ม กงเล็บเทพยดาเสี่ยงกูหุ้นทิ้วตาสาดประกายวูบแงหน้ากูร้องดังยาวนานหน้าครึ่งเบี่ยงครึ่งย่นย่อ ลอยขึ้นจากพื้นอย่างพิสดารสะบัดฟาดฝ่ามือขวาออก ท่าล่างประหลาดล้ำเพลงฝ่ามือสุดพิสดารกลับเป็นกระบวนท่าในจักรวาลแปดตลบนาม เกี่ยวแฉเลี้ยวซิกดาวตกสู่สุธา อสุรีกระบี่เย็นถูกกระแทกถอยไป3-4 ก้าวไม่อาจยืนหยัดทรงกายม่านต้องกระแทกนั่งลงกับพื้น ดีที่เสี่ยงกูหุนทิวยั้งมือไว้ไม่ตีไม่เช่นนะอสุรีกระบี่เย็นคงรับบาดเจ็บภายใต้กระบวนท่าฝ่ามือนี้แล้ว เสี่ยงกูหุนทิวทิ้งร่างลงสู่พื้นฝีเท้ากลับส่วนเสถลาแต่ปากหลักยืนหยัดไว้ ไม่ยอมล้มลงกล่าวอย่างยากเย็นว่า กิมโกเน่คราครั้งนี้ข้าพเจ้ายั้งมือไว้ไม่ตีนับเป็นการทดแทนพวกของท่านนับแต่นี้พวกเราไม่ติดค้างอันใดกันอีก เอ่ยถึงตอนนี้โลหิตที่สกัดไว้พันทะลักขึ้นถึงลำคอแต่ยังก้ำกลืนไว้ไม่กากออก เสี่ยงกูคุณทิวความจริงถูกทำร้ายหนึ่งกระบี่ยามนี้ใช้เรี่ยวแรงอย่างโหมอากาศจึงเลวร้ายลง แต่ด้วยความทะนงถือดียังคงสะกดกั้นไว้กล่าวจบคำก็หันกายลากฝีเท้าจากไป อสุรีกระบี่เย็นขุ่นแค้นจนร่างสารลิพันตวาดว่า ซัดจู่โจมพร้อมกับเสียงดังสอดมือขวาวูบว่าประกายเย็นเหยียบสามจุดพุ่งฝ่าอากาศไป กลับซัดอาวุธลับห้างเสียโต๊ะจักรจันทร์เหยียบจู่โจมออก นับแต่นางออกสู่วงนักเลงเพียงใช้หลักวิชา หุยห่วงตุ้ยหุนพายุขับเมฆ ซัดจักรจันทร์เหยียบห้าตัวทำร้ายสีมานภูเขาเชียงแปะ บัดนี้ยามขุนแค้นกลับใช้ออกอีกคราเสียงกูหุนที่แว่วเสียงหวีดวิวดังขึ้นที่ด้านหลัง ต้องเหลียวหน้ามาเป็นอาวุธเบาบางราวจักรจันทร์ห้าตัวแหวกจู่โจมมาอย่างสลับซับซ้อน อาวุธลับเหล่านี้บ้างกรีดเป็นรูปวงโค้งบ้างเคียงขนานซัดออกด้วยสภาวะผิดแผกแตกต่าง ยากปิดป้องปัดป่ายหรือหลบเลี่ยงหลีกพ้น ซี่โกหุนทิวตอนนี้รับบาดเจ็บสาหัสแม้แต่การเคลื่อนไหวอย่างลำบากยากเย็น อย่าว่าแต่คิดถลาหลบเลี่ยงยามนั้นเซี่ยโกหุนทิวบรรลุถึงหน้ารั้วไม้ดังนั้นแค่นเสียงหนักๆสองมือกดรั้วไม้ถีบเท้าขึ้นกลางอากาศ เซี่ยโกหุนทิวคิดใช้วิชา99เหินนภาหลบเลี่ยงจักจั่นเหยียบทั้งห้าตัว แต่ร่างลอยขึ้นไม่ถึงสามเชี่ยวลมปราณพันเสื่อมสลายร่างลิ่วลงมา แววเสียงฉึกฉึกจักจั่นเหยียบสองตัวซัดใส่รั้วไม้สองตัวพุ่งผ่านรั้วไม้ไป อันสุดท้ายกลับปากตรึงใส่ไหล่ซ้ายของตนเอง เสี่ยงกูคุณทิวยื่นมือซ้ายเหนี่ยวรั้วไม้แขวนล่างอยู่กลางอากาศกล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากัน ใช้นิ้วชี้นิ้วกลางขวาถอนจักจั่นเหยียบตัวนั้นออกมา และเห็นหยาดโลหิตสาดกระจายบนอาวุธลับมีเศษเลือดเนื้อของตนเองติดอยู่ เซี่ยงกูคุ้นทิ้วสะบัดหน้ากลับมาตวาดว่า ขอคืนแก่ท่าน ขาดขามซัดจักจั่นเยียบออกแหวกฝากาใส่อสุรีกระบี่เย็นอย่างเร่งร้อน อาวุธลับพอซัดสนองคืนเซี่ยงกูคุ้นทิ้วก็คลายมือซ้ายจากการยึดเหนี่ยวรั้วไม้ทิ้งร่างลงบนพื้นนอกเขตสุสาน ร่างพอสัมผัสพื้นเบื้องหลังมันเกิดเสียงครางหนักๆขึ้นคล้ายกับอสุรีกระบี่เย็นถูกจักจั่นเยี่ยมของตัวเองทำร้าย เซี่ยงกัวหุนทิ้วเกือบกิ้งล่าไปตามพื้นดินไหลตลบตลอดทั้งล่างถึงกับแปดเปื้อนด้วยดินโคลน คลักเคล้ากับคราบโลหิตสายตายามกวาดมองเห็นเบื้องหน้าคล้ายเป็นดงไม้แถบหนึ่ง ดังนั้นรวบรวมเรี่ยวแรงดิ้นรนลุกขึ้นสาวเท้าสู่ดงไม้นั้นทีละก้าว หากไม่ใช่เซี่ยงกัวหุนทิ้วดื่ม โลหิตของทารกสุริยันจันทราผ่านการชะล้างจากอุทกสุริเยบ อัคคีสุริยันคงเสียชีวิตแต่แรกแล้วไหนเลยสามารถเดินเหินได้ ชั่วครู่ให้หลังเข้าสู่เขตดงไม้สืบเสาะจนพบพื้นที่ว่างแห่งหนึ่งดังนั้นสุดกายนั่งขัดสมาธิลงพริบตาลงโคจรลมป่าอย่างช้าๆในเขตสุสานตระกูลฉุยปรากฏเงาร่างสายหนึ่ง ดิ้นรนลุกขึ้นกลับเป็นอสุรีกระบี่เย็นกิมเง็กยุใบหน้านางซีดขาวไร้สีเลือด มือขวากระชับกระบี่จันทราปกเสื้อกับแปะเปื้อนคราบโลหิตที่แท้นางถูกจักจั่นเยียบอันเป็นอาวุธลับของนางเองซัดใส่ แต่ยาเม็ดจี้กิมอี้อันเป็นตัวยารักษาการบาดเจ็บกลับให้เซี่ยงกูหุนทิวรับประทานจนหมดสิ้น ยามนั้นเสียงชายเสื้อปะทะลมพลันด่างเงาร่างห้าสายพุ่งป่ามาถึง ผู้มาล้วนเป็นบุรุษกลางคนท่วงท่าคึกคักเข้มแข็งหนึ่งในจำนวนนั้นกวาดตามายังอสุรีกระบี่เย็นร้องพงว่า ไม่ใช่อสุรีกระบี่เย็นกิมโกนี้แห่งสำนักเทียนซัวดอกหรือ ผู้กล่าววาจาคือเล่ายี่อันดับสองของห้าคาราวาเสียวลิ้มสวงฮวงฉิกเจี้ยมือตลบเมฆ เซียวกิมกุสัว ผู้ที่ร่วมทางมาล้วนเป็นบุคคลในห้าคารวาเสียวลิ้มอันมีเจี๊ยจิ้นโปยหึง สถานแปดทิศเปียงแซ่เทพยดาปวยเทียนเจกเคาะกระเรียนเหินฟ้าและอิวเฮียผู้กล้าพเนจร อสุรีกระบี่เย็นแย้มยิ้มด้วยความรำทดหดหู่โปรดที่สารรับการปรากฏกายของห้าคารวาเสียวเลี้ยมทำให้จิตใจอันเขม็งตึงเครียดของนางผ่อนคลายลง พลันรู้สึกตาลายสมองหมุนสองเท้าเบาหวิวล้มลงสิ้นสติไป เสี่ยวกิมสัวย่อกายลงตรวจดูอาการนางเล็กน้อยจึงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า นางได้รับบาดเจ็บภายในสาหัสมิน้อยดูท่าคงเป็นการลงมือของเทียนล้อซิ่งหมอเทพหัตถมิน เสี่ยงกูหุนทิวแน่นอน เล่าซี่อันดับสี่กเรียนเหินฟ้าขมวดคิ้วกล่าวว่า เกรงว่ามิแน่นะบาดแผลที่ทรวงอกนางถูกจักจั่นเยี่ยของนางทำร้ายชัดๆพี่ใหญ่ห้าคารวะเสียวเลี้ยมสถานแปดทิศตัดบทว่า พวกเรายังคงช่วยคนก่อนจากนั้นแยกย้ายออกสืบเสาะอาจบางทีจะพบผ่านผู้ลงมือ ไม่คำนึงข้อกิ่งเกงของบุรุษสตรีไม่อาจสนิทชิดไกลย่อกายลงโอบอุ้มนางขึ้น กล่าวถึงเซี่ยงกูหุนทิวโคจรลมปราณอย่างจดจ่อเร่งเร้าฤทธิ์ยาหลอมละลายยามนี้ไม่รู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวอีก แม้แต่เซี่ยงกูหุนทิวก็อดตื่นเต้นสงสัยไม่ได้ไม่ทราบว่าการบาดเจ็บของตนเองไฉนทุเลารวดเร็วป่านนี้ ที่แท้ยาเม็ดจี้กิมอี้มีประสิทธิภาพในการระงับปวดผนึกโลหิต แต่ประการสำคัญยังคงสืบเนื่องจากตนเองดื่มเชื้อโลหิตของทารกสุริยันจันทราคำนั้น ยามนั้นแววเสียงผิดปกติกระทบโสตเซี่ยงกูหุนทิวพันตื่นตัวลืมตาขึ้น และเห็นเบื้องหน้ายินหยาบด้วยบุรุษกลางคนเข้าหน้าเหี้ยมหาผู้หนึ่งเพ่งตาแวววับจับจ้องมองมาเขม็งนิ่ง บุรุษกลางคนพอเห็นเซี่ยงกูหุนทิวลืมตาขึ้นจึงกล่าว ร้านเป็นใครสีหน้าเซี่ยงกูหุนทิวยังคงเย็นชากระด้างดังเดิมอ้าปากหมายกล่าววาจาพันปรากฏเงาหน้าอีกสายหนึ่งสาดพุ่งมาถึง พอกวาดตามาอย่างเซี่ยงกูหุนทิวถึงกับร้องโพงว่า ตัวกอคนผู้นี้คือเซี่ยงกูหุนทิวที่ชนชาวมุลิมขนานฉายาเป็น เทพหัตถมิน เซี่ยงกูหุนทิวจดจำออกผู้เร่งรุดมาสมทบคือมือตลบเมฆ เสี่ยวกิมสัวซึ่งปรากฏ กายบนเหลาสุราในเมืองลกเอียงยามนั้นทวนคำว่า ตัวกอคนผู้นี้คือเซี่ยงกูหุนทิวที่ชนชาวมุลิมขนานฉายาเป็นหัตถเทพทมิน เซี่ยงกูหุนทิวจดจำออกว่าผู้เร่งรุดมาสมทบคือมือตลบเมฆเซียวกิมซัว ซึ่งเคยปรากฏกายบนเหลาสุราในเมืองลกเอียงยามนั้นทวนคำว่า เทพหัตถมินเหรอ ที่แท้ในงานเลี้ยงโลหิตเซี่ยงกูหุนทิวใช้วิชาหัตถ์จอมฟ้าปิดชีวิตผู้ ชนชาวมุลิม10 กว่าคนชนชาวมุลิมจึงขนานฉายาเทพหัตถมินแก่ตน เซี่ยงกูหุนทิวพอทวนคำจบความพันแงหน้าตะเบงเสียงหัวเราะอย่างคุ้มคลั่ง คลื่นเสียงหัวเราะกึกก้องกังวานพิคล้ายเปล่งจากคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส บุรุษกลางคนที่มาถึงก่อนคือพี่ใหญ่ห้าคารวาสเสียวริมฉายาสถานแปดทิศ หลังจากช่วยเหลือสุรีกระบี่เย็นฟื้นคืนสติก็ทราบว่าผู้ลงมือทำร้ายนางคือเซี่ยงกูหุนทิว แต่เซี่ยงกูหุนทิวเองก็รับบาดเจ็บปลีกตัวจากเขตสุสานตระกูลชุย ดังนั้นห้าคารวาสเสียวริมกระจายกำลังออกสืบเสาะร่องรอยเซี่ยงกูหุนทิวในละแวกใกล้เคียงในสุดสถานแปดทิศพบเห็นเซี่ยงกูหุนทิวก่อน สถานแปดทิศรู้สึกแก้วหูลั่นอื้ออึงต้องสบตากับมือตลบเมฆแวบหนึ่ง คำหนึ่งขึ้นบุรุษหนุ่มนี้อายุยังยาวกลับมีพลังการฝึกมือกล้าแข็งนัก ในเสียงหัวเราะเงาร่างสามสายสลานวูบวาบเข้าดงไม้กลับเป็นสามในห้าคารวาสเสียวลิ้ม ถูกเสียงหัวเราะกระตุ้นชักนำมาชั่วครู่ให้หลังเสียงกูทิวจึงชะงักเสียงหัวเราะลงพึมพำว่า คิดไม่ถึงสหายร่วมแนวกลับยกย่องเราปานนี้ การปรากฏกายที่เหมืองลกเอี้ยของเซี่ยงกูหุนทิวไม่เพียงสถานสะเทือนทั่ววงนักเลงแม้แต่สำนักเสียวลิ้มก็บังเกิดความปั่นป่วนขึ้นมาเนื่องเพราะเซี่ยงกูหุนทิวนอกจากใช้วิชาหัตถ์จอมฟ้าแล้ว ยังใช้ฝ่ามือป่นศิลาอันเป็นยอดวิชาที่เพียงถ่ายทอดเฉพาะเจ้าสำนักเสียวลิ้มยี่ เจ้าสำนักเสียวลิ้มรุ่นปัจจุบันพอรับรายงานหารือกับคณะอาวุโสอย่างคร่ำเคร่งจึงเรียกรวมห้าคารวะเสียวลิ้มซึ่งประกอบกิจกรรมอยู่ในวงนักเลงกลับสำนัก เจ้าสำนักเสียวลิ้มถึงกับเขียนจดหมายลงนามด้วยตนเองมอบหมายให้ห้าคารวะส่งมอบต่อเซี่ยงกูหุนทิว เชื้อเชิญให้รถสู่วัดเสียวลิ้มยี่บนทรงสัวเพื่อสอบถามที่มาของฝ่ามือป่นศิลา จากเซี่ยงกูหุนทิวให้กระจ่างชัดยามนั้นสถานแปดทิศข่มสติลงกล่าวว่า เสี่ยงกูเสียวเฮียพวกเราห้าคารวะเสียวลิ้มได้รับคำสั่งท่านเจ้าสำนักคิดเชื้อเชิญให้รุดสู่วัดเสียวลิ้มยี่บนทรงสัวสักครา ห่างล้วงจดหมายฉบับหนึ่งจากอกเสื้อยื่นส่งถึงเบื้องหน้าเซี่ยงกูหุนทิว เซี่ยงกูหุนทิวกวาดตามองจดหมายฉบับนั้นอย่างเฉยชาแวบหนึ่งหาได้ยื่นมือรับไว้ไม่ ผู้กล้าพเนจรมีอายุหย่อนยาวที่สุดพอเห็นเช่นนั้นจึงบังเกิดโทสะพุ่งขึ้น ขยับกายไม้ถลานเข้าหาแต่มือตลบเมฆเสียงกิมสัว รับทราบพลังฝีมือเซี่ยงกูหุนทิวมาแล้วดังนั้นยื่นมือขวางกันไว้เพ่งตาจ้องมองเซี่ยงกูหุนทิวอย่าง กล่าวเสียงทุ้มหนักว่า เซี่ยงกูเสียวเฮียบเจ้าสำนักเราลงนามเชื้อเชิญให้พวกเราส่งจดหมายครานี้ นับเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนของสำนักเสียวลิ้มหวังให้ท่านเห็นแก่หน้าพวกเราติดตามเราทั้งห้ากลับเสียวลิ้มยี่กัน เซี่ยงกูหุนทิวจับตามองมันกล่าวเสียงเย็นชาว่า ท่านทั้งห้าต้องการให้ข้าพเจ้ารุดสู่เสียวลิ้มยี่เพราะสืบเนื่องจากเรื่องฝ่ามือป่นศิลากระมัง มิผิดสำนักเราเซี่ยงกูหุนทิวตัดบทว่าตอนนี้ข้าพเจ้าไม่มีเวลาว่างอภัยที่ไม่อาจติดตามพวกท่านไปยังเสียวลิ้มยี่ วาจานี้เท่ากับบอกปัดอย่างสิ้นเชิงไม่ได้แยแสสนใจต่อเกียรติภูมิสำนักเสียวลิ้มแม้แต่น้อย ผู้กล้าพเนจรไม่อาจสะกดกั้นใจได้สืบเท้ามาก้าวใหญ่กระชากเสียงว่า เสี่ยงโกหุนทิวท่านกล้าปฏิเสธคำเชื้อเชิญของเจ้าสำนักเราหรือ เสี่ยงโกหุนทิวพันมาเกิดความทะนงถือดีขึ้นเลิกคิ้วเรียวงามกล่าวว่า ต่อให้เจ้าสุนัขท่านลงมาเชื้อเชิญข้าพเจ้าโดยตนเองเจ้าก็ไม่แน่นักว่าจะขึ้นสู่ทรงสัวอย่าว่าแต่พวกท่านทั้งห้านำส่งจดหมายของมันมาเลย นับแต่ห้าคารวะเสี่ยวลิ้มเข้าสู่วงนักเลงบุคคลอื่นล้วนให้เกียรติยกย่องตลอดมาเลยกล้าหยามหยันถึงสำนักเสี่ยวลิ้มมาก่อน ท่านแปดทิศถึงกับหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า วาจาของพวกเรานับว่ากล่าวหมดสิ้นแล้วท่านเมื่อไม่ยอมร่วมทางไปได้แต่คุกคามบังคับแล้ว ขาดขามโบกมือวูบเงาคนถลาวูบวาบรายล้อมเซี่ยงโกหุนที่ไว้กึ่งกลาง